เป็นคนตาหนังตาหลบในด้วยแล้วก็ตาดุด้วยอะ
ค่ะ ตาดุด้วยเนาะหลบในเอ่ออย่างอื่นมีปัญหาอีกไหมเช่นการแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะสาเหตุที่ตาดุนะคะอันนี้หมอจะค่อยๆชี้ทีละจุดเลยคือ คุณอู้จะเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างเอ่อลงมาชิดตามากเนาะคือตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของกระดูกหน้าผากที่ของเราค่อนข้างใหญ่แล้วทีเนี้ยคิ้วมันก็ต่ำด้วยนะคะ เป็นคิ้วแบบคล้ายๆผู้ชายเนาะทีเนี้ยพอคิ้วชิดตามากนะคะทำให้หนังตาพวกเนี้ยมันชอบหลบในอ่ะแล้วพอตาใกล้กับคิ้วเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นหน้าดุ
อืม ใช่
<laughs> อ่าโอเค ถ้าเราต้องการทำเพื่อให้ตาเราดูหวานขึ้นนะคะ ในคนที่ช่องระหว่างคิ้วกับตาเนี่ยแคบแบบเนี้ยนะคะ แนะนำว่าทำชั้นตาเล็ก เพราะว่าถ้าเกิดเราทำใหญ่ใช่ไหมคะ จะยิ่งทำให้คิ้วกับตายิ่งใกล้กัน พอยิ่งติดกันหน้ายิ่งดุขึ้นไปอีก เพราะงั้นอย่างเงี้ยทำเล็กๆก็พอ
ว่างจักหน่อยบ่นะช่วยโทรหาแหน่เด้อบ่าวที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยงฮู้ว่าบุญบ่พอ แต่ยามท้อยังแข็งรวบรวมความเข้มแข็งโทรขอแรงเบิ่งใจ
ใครมีปัญหาแบบนี้หรือมีคำถามอยากถามหมอ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ